ยุงป่าเป็นอีกปัญหาหนึ่งของพวกเราทหารพราน เพราะทุกๆสมรภูมิรบพวกเราไม่เคยหนีพ้นจากเขี้ยวแหลมคมของยุงป่าเหล่านั้นได้เลย มันกัดมันต่อยมันปล่อยเชื้อมาลาเรียเข้าสู่ร่างกายของพวกเรา ทหารพรานคนแล้วคนเล่าที่ถูกพรรคพวกเพื่อนพ้องพี่น้องหามร่างลงจากดอยนำไปส่งรักษาตัวที่โรงพยาบาลซึ่งอยู่ในเมืองเพราะพิษไข้ป่ามาลาเรีย ที่สมรภูมินรกสมรภูมิช่องบกก็เช่นกันมีกำลังพลทหารพรานทหารหลักหรือทหารประจำการไม่น้อยที่ป่วยเป็นไข้ป่ามาลาเรียในห้วงนั้นเท่าที่ผมจำได้หน่วยเหนือได้ส่งหน่วยวิจัยไข้มาลาเรียมาประจำการอยู่ที่กิ่งอำเภอนาจลวยจังหวัดอุบลราชธานี เจ้าหน้าที่บุคลากรในหน่วยงานไข้มาลาเรียเท่าที่ผมจำได้ส่วนหนึ่งเดินทางมาจากประเทศสหรัฐอเมริกาส่วนหนึ่งเดินทางมาจากกองทัพบกไทยในส่วนของกองทัพบกไทยนั้นนายทหารที่เข้าร่วมโครงการวิจัยไข้มาลาเรียกับทหารพรานค่ายปักธงชัยในครั้งนี้คือพันเอกนายแพทย์จรูญพิพิธกุลและอาสาสมัครทหารพรานที่ผ่านการฝึกอบรมหลักสูตรพยาบาลเบื้องต้นจากค่ายสุรนารีจังหวัดนครราชสีมาภารกิจในแต่ละวันของเจ้าหน้าที่จากศูนย์วิจัยไข้มาลาเรียนั้นคือบุกป่าปีนเขาเข้าหากำลังพลทหารพรานที่อยู่หน้าแนวชายแดนไทยกัมพูชา เมื่อไปถึงทหารหมอหรือหมอสนามเหล่านั้นไม่ฟังเสียงทัดทานใดๆจากทหารพรานพวกเขาดึงกระบอกฉีดยาอันเบ้อเริ่มเทิ่มออกจากเป้สนามแล้วเอาเข็มทิ่มพรวดลงไปที่แขนของพวกเราทหารพรานนักรบประชาชนดูดเอาเลือดสดๆของพวกเราไปคราวละสามสิบซีซีก่อนจากไปนั้นหมอสนามหรือทหารหมอเหล่านั้นก็ควักบุหรี่หรือยาสูบยี่ห้อหนึ่งให้พวกเราคนละหนึ่งซองแล้วพูดสั้นๆว่า แลกกับเลือดสดๆของพวกมึง เลือดสดๆแลกกับบุหรี่หนึ่งซองท่านผู้ฟังที่เคารพพี่น้องชาวไทยทุกท่านครับผมจะบ้าตายเพราะมันไม่ใช่ว่าแลกครั้งเดียวแล้วจบพวกหมอสนามเหล่านั้นจะขึ้นมาที่ฐานปฏิบัติการของพวกเราเพื่อดูดเลือดไปวิจัยสิบห้าวันต่อครั้งแต่ละครั้งนั้นก็จะเอาบุหรี่หรือยาสูบมาล่อและแลกกับเลือดของพวกเราพรรคพวกเพื่อนๆที่สูบบุหรี่ก็ค่อนข้างจะชอบและพอใจแต่สำหรับผมกับเดชสามหลังนั้นเราสองคนไม่ค่อยจะสนใจสักเท่าใดเพราะว่าเราสองคนไม่สูบบุหรี่ นอกจากนี้แล้วการที่ทหารหมอเหล่านั้นเดินย่ำเท้าบุกป่าปีนเขาเข้าหาพวกเราแต่ละครั้งพวกเราต้องลงไปบล็อกเส้นทางให้ทั้งขามาและขากลับถ้าวันไหนหมอสนามจะเดินทางขึ้นมาที่ฐานปฏิบัติการพระลานกงเกวียนจะมีเสียงบอกต่อกันเป็นทอดๆว่า พวกแดกคิวล่าดูดเลือดคนมาแล้วโว้ย หลังจากทราบข่าวดังกล่าวแล้ว พวกเราหลายคนจะใช้วิธีหลบลี้หนีออกจากฐานปฏิบัติการไปลาดตระเวนบ้าง ลงไปเฝ้าบ่อน้ำบ้าง เพราะไม่อยากเสียเลือดให้กับหมอสนามกลุ่มนี้ ด้วยเหตุนี้เอง เมื่อหมอสนามชุดนี้มาในช่วงหลังๆ จึงได้เลือดสดๆกลับไปไม่มากนัก จะว่าไปแล้วการเข้ามาวิจัยไข้มาลาเรียของหมออเมริกาในครั้งนั้น พวกเราทหารพรานที่อยู่หน้าแนวรบไม่มีโอกาสได้รู้เลยว่าโครงการวิจัยไข้ป่ามาลาเรียดังกล่าวมีที่มาที่ไปอย่างไร มีผลดีผลเสียอย่างไร ทุกอย่างถูกเก็บงำไว้เป็นความลับโดยสิ้นเชิง แต่สิ่งที่ไม่เป็นความลับสำหรับผมและพรรคพวกเพื่อนพ้องพี่น้องทหารพรานคือ พวกเรารู้ว่าหน่วยเหนือเอาทหารพรานค่ายปักธงชัยเป็นหนูทดลองยา แต่แม้ว่านายทหารชั้นผู้ใหญ่ในกองทัพบกไทยในสมัยนั้น จะเอาพวกเราทหารพรานเป็นหนูทดลองยา พวกเราก็ยอมและค่อนข้างจะพอใจ เพราะว่าการเข้ามาวิจัยไข้ป่ามาลาเรียในครั้งนั้นทำให้พวกเราทหารพรานค่ายปักธงชัยหลายคนรอดตาย โดยเฉพาะผมนนท์นาวินรอดชีวิตจากยุงป่ามหาภัยในป่าดงดิบมาได้ ก็เพราะหมอจากศูนย์วิจัยไข้ป่ามาลาเรียที่หน่วยเหนือส่งเข้าไปทำการวิจัยไข้มาลาเรียที่ช่องบกในครั้งนั้น เหตุการณ์ที่เกิดขึ้นในครั้งนั้น ผมต้องเล่าให้ท่านผู้ฟังได้รับรู้รับทราบ ไม่เล่าไม่ได้เพราะการเล่าครั้งนี้ จุดประสงค์ของผมคือต้องการให้พี่น้องประชาชนคนไทยที่อยู่แนวหลังได้รับทราบว่าทหารพรานไทยหรือทหารอื่น ซึ่งอยู่หน้าแนวนั้นมีความลำบากยากแค้นแสนสาหัสจริงๆ ไม่ใช่เรื่องที่คุยโม้โอ้อวดไหลที่อ้างอิงแต่อย่างใด เหตุการณ์ที่เกิดขึ้นในวันนั้นผมจำได้อย่างแม่นยำว่าเป็นวันที่ต่อเนื่องจากวันที่ผมลงไปรับเสบียงอาหารจากฐานปฏิบัติการของค้างคาวปีศาจเมื่อกลับมาถึงฐานพระลานกงเกวียนแล้ว ตกดึกคืนนั้นผมมีอาการตัวร้อนเป็นไข้หนาวสั่นปวดศีรษะอย่างรุนแรง แต่อาการเจ็บป่วยของผมในคืนนั้น ผมไม่ได้บอกให้ผู้ใดทราบ เพราะอย่างที่ผมเรียนกับท่านผู้ฟังตั้งแต่แรกแล้วว่า ผมไม่อยากเป็นภาระให้กับเพื่อนๆ ผมคิดว่าในเวลานั้นผมเป็นไข้หวัดธรรมดา เมื่อนอนหลับพักผ่อนตื่นนอนขึ้นมาอาการก็คงทุเลา แต่ท่านผู้ฟังครับ ผมคิดผิด เพราะว่าอาการเจ็บป่วยของผมในคืนนั้น มันรุนแรงมาก จนผมไม่สามารถที่จะหลับตาลงได้ ผมจึงตัดสินใจบอกกับเดชสามหลังเพื่อนคู่หูโดยที่ผมไม่รู้ว่ามันก็มีอาการเจ็บป่วยเช่นกัน เดชรบกวนหน่อยเถอะเพื่อนกูปวดหัวมากเลยไปขอยาจากหมอเหยินให้กูที จากนั้นภาพที่ผมมองเห็นได้อย่างเลือนลางในเงามืดของราตรีกาลคือร่างของเดชสามหลังบัดดี้คู่ทุกข์คู่ยากเดินหลบเล้นแฝงกายออกจากเบิมนอนไปทางด้านทิศใต้ของฐานซึ่งเป็นเบิมนอนของทหารพรานอำนวยผมหอมหรือหมอเหยินหมอสนามประจำชุดปฏิบัติการไม่ถึงห้านาทีเดชสามหลังหรือเดชเกตสันเทียก็กลับมาแล้วบอกผมว่า หมอเหยินบอกว่ายาแก้ปวดได้ละลายกลายเป็นน้ำตั้งแต่เมื่อวานไปแล้ว หลังจากเจ้าเดชเพื่อนรักในยามยากพูดจบแล้วน้ำใสๆจากดวงตาทั้งสองข้างของผมไหลลงอาบแก้มที่ร้อนเผาเพราะพิษไข้ผมรู้สึกสงสารตนเองขึ้นมาอย่างจับใจคิดไปต่างๆนานาคิดถึงพ่อคิดถึงแม่คิดถึงน้องๆคิดถึงอ้อมกอดอันแสนที่จะอบอุ่นของผู้เป็นตาและยายที่เลี้ยงดูอุ้มชูมาตั้งแต่เกิด พ่อครับ แม่ครับ ตายายครับผมทุกข์ทรมานเหลือเกินช่วยผมด้วย ผมกำลังจะตาย ผมส่งเสียงละเมอหลุดออกจากปากเพราะอาการเจ็บป่วยในคืนนั้นมันถาโถมรุนแรงขึ้นเรื่อยๆจนผมเกือบจะทนไม่ได้ผมคิดว่าตนเองนั้นต้องจบชีวิตลงด้วยพิษไข้ป่าอย่างแน่นอนแต่คนที่จะไม่ตายทำยังไงก็ไม่ตายเนื่องจากรุ่งเช้าวันต่อมาพี่เบิ้มทหารพรานสุทินสายทองผลวิทยุสื่อสารได้แจ้งลงไปที่ฐานสนับสนุนคือฐานของขังข่าวปีศาจให้นำล่อที่มีอยู่สองตัวขึ้นมานำผมส่งศูนย์วิจัยไข้ป่ามาลาเรียซึ่งตั้งอยู่ที่กิ่งอำเภอนาจลวยจังหวัดอุบลราชธานี และในตอนสายๆของวันนั้นเองผมมองเห็นพรรคพวกเพื่อนพ้องพี่น้องจากฐานค้างคาวปีศาจหลายนายกับอีกล่อสองตัวย่ำเท้าเข้ามาในฐานปฏิบัติการเมื่อมาถึงพวกเพื่อนๆก็ส่งเสียงตะโกนดังลั่นฐานว่า พวกเราโว้ยไอ้นนท์อยู่ไหนรีบพามันขึ้นมานั่งบนหลังล่อไวๆเดี๋ยวมันจะตายซะก่อน หนึ่งในกลุ่มเพื่อนๆหลุดคำพูดที่แสนจะไพเราะเพราะพลิ้งออกจากปากต่อจากนั้นร่างของผมก็ถูกเพื่อนๆหามขึ้นบนหลังล่อสัตว์ป่าหน้าขนที่สามารถช่วยเหลือคนได้ในยามศึกสงคราม ในวันนั้นนอกจากผมแล้วที่เป็นไข้ป่าอย่างรุนแรงยังมีเพื่อนๆอีกสองนายคือเดชสามหลังและสาครเกตสมพลปืนกลจานรวมอยู่ด้วยเมื่อพวกเราคนป่วยทั้งสามขึ้นนั่งบนหลังล่อเรียบร้อยทหารเจ้าของล่อและเพื่อนๆส่วนหนึ่งก็พาล่อทั้งสองตัวก้าวออกจากฐานปฏิบัติการพระลานกงเกวียนไต่ลงจากเขามุ่งหน้าฐานปฏิบัติการค้างคาวปีศาจ หลายท่านสงสัยว่าล่อมีสองตัวแต่คนป่วยสามคนขึ้นไปนั่งบนล่อกันยังไง ท่านไม่ต้องสงสัยนะครับเพราะว่าล่อหนึ่งตัวมันสามารถบรรทุกหรือให้คนนั่งขี่ได้ถึงสองคน ราว สิบแปดนาฬิกาล่อสองตัวและเพื่อนๆก็พาผมนนนาวินเดชสามหลังสาครเกตสมสามทหารขี้โลกถึงฐานของค้างคาวปีศาจการมาที่ฐานของค้างคาวปีศาจของผมและสองสหายในครั้งนี้ไม่ได้มาเพื่อรับเสบียงไปหล่อเลี้ยงกำลังพลที่อยู่หน้าแนวรบแต่ผมและสองสหายเดนตายลงมาเพราะป่วยเป็นไข้มาลาเรียคืนนั้นพวกเราทั้งสามคนได้นอนหลับพักผ่อนอยู่ที่ฐานปฏิบัติการค้างคาวปีศาจหนึ่งคืนการพักผ่อนหลับนอนของพวกเราทั้งสามคนในคืนนั้นมันช่างทุกข์ทรมานเหลือเกินทั้งปวดเสียนเบียนเกล้าวปวดตามเนื้อตามตัวทั้งหิวข้าวแต่พวกเราทั้งสามคนนั้นไม่สามารถรับประทานอาหารใดๆได้เลยเพราะทันทีที่กระเดือกเม็ดข้าวหรืออาหารลงท้องมันจะพุ่งกระฉูดสวนออกมาทันที อาการอย่างนี้เขาเรียกว่าไข้มาลาเรียลงกระเพาะครับท่านผู้ฟังครับเมื่อกินข้าวไม่ได้ผู้กองผวนยี่จีนผู้บังคับกองร้อยก็ให้กินยาควินินคนละสองเม็ดแทนแต่เจ้าข้าเอ๋ยไอยาควินินสองเม็ดที่กระเดือกเข้าปากลงสู่ท้องนั้นมันมีรสขมสุดๆพอๆกับกินบอระเพ็ดสิบก้านก็ไม่ปานด้วยเหตุนี้เองในค่ำคืนนั้นพวกเราต้องนอนทุกทรมานอยู่ในฐานปฏิบัติการจนรุ่งเช้า พอรุ่งเช้าตะวันโผล่ขึ้นจากขอบฟ้าทางด้านทิศตะวันออกพวกเราทั้งสามคนก็ถูกเพื่อนๆหามขึ้นบนหลังล่ออีกครั้งและครั้งนี้ล่อทั้งสองตัวพาพวกเรามุ่งหน้าออกจากแนวป่าอย่างรู้หน้าที่แต่ท่านผู้ฟังครับกว่าล่อจะพาพวกเราหลุดออกจากป่ามาถึงบ้านแก้งเลืองได้เวลาก็ป่าเข้าไปตั้งสิบโมงเช้าแล้ว ทันทีที่ก้าวพ้นจากป่ามาถึงหมู่บ้านแก้งเลืองผมพบว่ามีรถยนต์โตโยต้าไดน่าหกล้อของหน่วยเฉพาะกิจพานภูหลวงจอดรออยู่ก่อนแล้วและพวกเราทั้งสามคนก็ถูกเพื่อนๆหามร่างลงจากหลังล่อไปขึ้นรถยนต์อีกต่อมาหนึ่งชั่วโมงรถยนต์คันดังกล่าวจึงพาพวกเราทั้งสามคนถึงที่หมายคือศูนย์วิจัยไข้ป่ามาลาเรียชั่วคราวซึ่งตั้งอยู่ใกล้ๆตลาดกิ่งอำเภอนาจลวยจังหวัดอุบลราชธานีนั่นเอง ผมเดชและสาครนอนพักรักษาตัวอยู่ที่ศูนย์วิจัยไข้ป่าแห่งนี้ราวสิบห้าวันอาการจึงได้ทุเลาลงเดชสามหลังและสาครเกตสมถูกส่งตัวกลับเข้าหน้าแนวรบอีกครั้งส่วนผมนั้นยังมีเชื้อไข้อยู่จึงถูกส่งตัวไปอยู่ที่บก.หน่วยเฉพาะกิจพานภูหลวงซึ่งตั้งอยู่ข้างโรงเรียนบ้านโนนสูงตำบลโดมประดิษฐ์อำเภอน้ำยืนเพื่อรอดูอาการและจากการเฝ้าดูอาการของผมแพทย์สนามที่ทำการรักษาบอกว่าผมปลอดภัยและหายป่วยจากเชื้อไข้มาลาเรียมัจจุราช ร้อยเปอร์เซ็นต์ หลังจากที่ผมหายป่วยแล้ว ผู้บังคับบัญชาจึงส่งตัวกลับเข้าไปอยู่ในป่าหน้าแนวรบอีกครั้ง และในวันที่ผมเดินทางกลับไปถึงหน้าแนวรบนั้น ผมก็พบว่าพรรคพวกเพื่อนๆอีกหลายคน ถูกส่งตัวกลับสวนหลังด้วยพิษของไข้ป่ามาลาเรียเช่นกัน เท่าที่ผมจำได้หนึ่งในนั้นมีหมอสนามหมอเหยินทหารพรานอำนวยผมหอมรวมอยู่ด้วย อาการเจ็บป่วยของเพื่อนๆเหล่านั้นไม่แตกต่างไปจากผมสักเท่าใด คือมีไข้สูงปวดศีรษะอย่างรุนแรงมีอาการหนาวสั่นสะท้านไปทั้งตัว การเจ็บป่วยด้วยพิษไข้ป่ามาลาเรียที่ชายแดนไทยกัมพูชาบริเวณสมรภูมิรบช่องบกในครั้งนั้น ไม่ได้มีเพียงพวกเหล่ากองร้อยทหารพรานจู่โจมที่ เก้าหกห้า เท่านั้นที่เจ็บป่วย แต่ยังมีกำลังพลทหารพรานกองร้อยอื่นๆ และทหารประจำการของกองกำลังสุรนารีรวมอยู่ด้วยนับร้อยนาย จบตอนแล้วครับ โปรดติดตามตอนต่อไปนะครับ ขอบคุณหลายๆครับ